ครับ
ตามตาม
สวัสดี
ตามเดือนโหราศาสตร์
นะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับที่
เดือนตุลา
ติดตามนะครับในเพจ
ไม้ออกอ่ะ
รถเกี่ยวข้าว
อยู่เลยตรงนั้น
กูสุรินทร์นะครับ
เร็วๆผีบอก
วันนี้นะครับก็ เป็นเรื่องยามงามดีนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ ในวันที่
มาเจ้าของมา
ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ นะครับ ตุลาคม นะครับ ที่เราได้
ต้องทุบอย่างนั้น
เป็นประเพณีในการ เส้นรถนะครับ เพื่อจะลงเกี่ยว ลงเกี่ยวในเดือนตุลาคม นะครับ เป็นการเปิดฤดูกาล นะครับ ฤดูกาลแรกนะครับ
ได้ไหม
นะครับ รถที่ท่านได้
มามาพัตเตอร์มา
เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็น
ไหนไปถือเหล้าขวดใหญ่ไปไหน
ก็เป็น ดี ซี
เอาว่าตามนะครับว่าตามเดี๋ยวจะเดี๋ยวต้องพูด
นะครับ ดี ซีเจ็ดสิบจี พลัส นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พลัส ขยายปาก เก้าสิบห้า นะครับ ก็จะให้ดูไป ตามลำดับขั้นตอนนะครับ ปีที่แล้วนี่ได้อยู่เก้าร้อยกว่าไร่นะครับ ปีที่แล้วได้เก้าร้อย เก้าร้อยกว่าไร่ นะเพราะว่าเราได้ พื้นที่จังหวัดสุรินทร์เรามีนะครับกขสิบห้า นะครับกขสิบห้าแล้วก็มะลิใหญ่หนึ่งร้อยห้า
นางรถเมล์เนี่ย
นะครับ
งามยามด
ครับทุกๆท่านนะครับ
ี ว่ากันก่อน
ก็คงจะ
ก่อนมาบืน
เส้นเหมือนกับ
ลูกค้าเราเด้
อ่าอ่า เอานะโม
อ
เราเหมือนกันนะครับ
พร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุกินนาง
สุทินัง
วัตถุทานัง
วัตถุทานัง
อาสวะ
อาสวะ
กยวะหัง
กยวหัง
โหตุ
เป็นพิธีการนะครับที่
ทุติยัมปี
เราใช้ในการ
สุกินนัง
บวงสรวงรถนะครับ
วัตถุทานัง
วัตถุทานัง
อาสวะ
อาสวะ
กยวะหัง
กยวหัง
ตติยัมปี
ตติยัมปี
สุทินนัง
สุทินัง
วัตถุทานัง
วัตถุทานัง
อาสวะ
อาสวะ
กยวะหัง
กยวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
โหตุ
โหตุ
ครับ
นะ
ครับลูกดาวก็
แม่ย่านางแม่แน่กับเจ้า
นางเอ้ย
เจ้าที่เจ้าทาง
ใช้ของช่างคมกริตนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาปรักษาแม่ย่านางรุ่งรถเมืองเรืองไงแน่
ของยืนนะครับ ขออนุญาตอ่าน
บืนแซงบืนแซงเบียแซงงาน
นี่ครับ
อ่อนเพลอ่อนยืน
นี่เป็นสายพานร่องคู่
อย่าให้เสียอย่าให้มีอันเป็นไปอย่าให้มีเกิดเหตุการณ์
นะครับ
ใดๆทั้งสิ้น
แล้วก็ ยกตู้
ให้มันหมานสุขดี
นะครับสองนิ้วครึ่ง นะครับยกฝาตู้
ปกปักรักษาลูกหลาน
นะครับตัด
คนทุกท่านนั่นแหละ
นิ้วนวดด้วย
สถานที่นี้
นะครับ ไล่เบานะครับไล่เบา
ให้เป็นที่รักที่ชอบของทุกๆคน เนาะ สาธุ
ปลอดภัย
เอออนุอาเมะแต่เจ้าเราสมรสาเออ
อืม มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป
จะ
กาแฟยีซินเออ
กินด้วยกันที่นี่เลยมากินด้วยกันที่นี่เลย
ตาจะจางแน่เด้อนี่
ใครที่ไม่ได้เรียกชื่อไม่ได้เรียกอะไรก็มากินด้วยกันเลย จั่วตกตั้งแยะจั่ว นางธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิ
ทางเปลือ ฟังอะไรฟังพูดเขาจะจางนอกแน่เด้อนี่ปาลิ มันหนาแต่เราปลอดภัยคุ้มครองแม่ เออ แต่บึงดอกเรียนไอ้กระโดด แต่พวงมาไล่วะ